บ้านพักของหนุ่มเคนธีรเดชที่นิวยอร์กค่ะ บินพาภรรยาข้ามทวีปไปโลกที่ไม่หลับไหลค่ะ บ้านที่นิวยอร์กของเคนธีรเดชหลังจากอยากให้ลูกทั้งสองเรียนต่อที่เมืองนอกมากกว่าเมืองไทย เป็นครอบครัวที่สุขสันต์ไม่เคยห่างไปไกลค่ะสำหรับบ้านวงพัวพันธ์ที่ช่วงนี้เนี่ยเด็กๆได้เวลาปิดภาคเรียนสั้นๆหนึ่งเดือนสำหรับคุณพ่อคุณแม่อย่างเคนธีรเดชและหน่อยบุษกรไม่รีรอค่ะ กระเตงลูกๆทั้งสองคนบินข้ามทวีปไปท่องโลกกว้างณเมืองที่ไม่เคยหลับไหล มหานครนิวยอร์กทันทีที่ละครนางร้ายที่รักลาจอไป บ้านนี้ก็ให้รางวัลแห่งความสำเร็จด้วยการจัดทริปเป็นทริปครอบครัวนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักจริงๆค่ะ ล่าสุดหนุ่มเคนธีรเดชและหน่อยบุษกรเนี่ยยังคงใช้เวลาพักผ่อนที่สหรัฐต่อ คราวนี้เนี่ยบินข้ามฝั่งไปอยู่ที่นครซานฟรานซิสโก ซึ่งยังคงกระเตงลูกชายอย่างน้องคุณและน้องจูนเที่ยวไปทั่วเมืองด้วย แม้สภาพอากาศเองเนี่ยจะเริ่มหนาวเย็น แถมยังได้เห็นใบไม้ที่เปลี่ยนสี ขอเก็บภาพประทับใจทริปนี้สี่คนพ่อแม่ลูก เป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ